ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีๆแจกผลปีศาจฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจฟรีๆนะครับวันนี้พี่มีแจกไปฟรีๆและผลถาวรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลถาวรนะครับน้องก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็จะแจกผลถาวรนะครับแล้วก็แจกโค้ดให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนวาร์ปไก่ตันราคา 1 บาทมีอยู่จริงซื้อแล้วได้ 100%ไม่ใช่การสุ่มเติมสต็อกไก่ตันทุกวัน เข้าเกมมาแล้วเลเวลตันจริงๆ มีหมัด god ร้านดีชีสช็อปนะครับจำหน่ายไก่ตันราคาถูก ไก่ตันโมจิตื่นผลเสือผลช้างผลพ้าผลหมาจิ้งจอกมีหมดเผ่า V4 ครบทุกเผ่ารวมถึงไก่ตัน7หมัดสมอเรือก็มี และมีการฟาร์มทุกรูปแบบในเกมกด game pass ผลปีศาจเติม Roblox สุดคุ้มใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่ได้เลยส่งโค้ดฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องเป็นคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจถาวรนะครับก็คือจะมีในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเรียกได้ว่ารวมเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกในส่วนของผลปีศาจถาวรละกันนะครับและไม่เกี่ยวที่พี่จะแจกวันนี้ด้วยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเป็นกิจกรรมทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 49,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจฟรีๆ1ผลแบบฟรีๆนะครับสามารถเลือกเลยนะครับเนาะว่าจะเอาผลอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของผลปีศาจหรือว่ากิจกรรมของพี่เองนะครับทุกคน และผลปีศาจที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็มี 5 ผลนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าผลปีศาจที่พี่จะแจกวันนี้นะครับจะมี 5 ผลนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ไม่ได้แจกทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะก็คือจะสุ่มคอมเมนต์แจกแบบไหนนะครับก็คือแบบว่าให้ทุกคนคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะก็คือ อยากได้ทั้ง 5 ผลนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ผลใดผลหนึ่งในนี้นะครับเนาะเอาไปทำอะไรนะครับพี่จะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าต้องคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับถ้าคนไหนไม่คอมเมนต์นะครับก็ถือว่าจะเสียใจมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการนะครับเนาะก็คือแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ในส่วนผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะว่าอยากได้ผลที่เล็กไปทำอะไรอยากได้ผลช้างไปทำอะไรอยากได้ผลหมาจิ้งจอกไปทำอะไรนะครับผลประตูไปทำอะไรหรือว่าผลพระไปทำอะไรนะครับเนาะถ้ามีเหตุผลมากพอนะครับเนาะพี่ก็จะทำการแจกให้นะครับและเงื่อนไขก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและอย่าลืมนะครับในส่วนของคอมเมนต์ชื่อเฟซหรือว่าที่พี่ติดต่อหาได้1ช่องทางนะครับจะเป็นทางไหนก็ได้นะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะและอย่าพิมพ์ผิดด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนโชคดีเดี๋ยวพี่จะทักหาเองนะครับเนาะไม่ต้องทักหาพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทำการทักหาแล้วก็แจกให้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าทุกคนต้องตั้งใจคอมเมนต์นะครับเนาะเพราะว่าพี่จะตั้งใจอ่านมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าทุกการแจกทุกครั้งนะครับพี่จะอ่านเองนะครับเนาะไม่ให้คนอื่นอ่านเด็ดขาดนะครับทุกคนและทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกคลิปนะครับพี่อ่านเองทุกคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะไม่มีใครได้อ่านคอมเมนต์แน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีโค้ดดีๆมาแจกด้วยนะครับก็มีโค้ดเงินโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะแล้วก็โค้ดต่างๆนะครับเนาะในนี้ด้วยนะครับก็เป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ก็เอาโค้ดไปแล้วกันนะครับ20กว่าโค้ดนะครับเนาะและถ้าคนไหนอยากได้นะครับในส่งผลพิเศษก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับและจังหวะนี้นะครับพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเพราะว่าพี่จะใส่เสียงเพลงให้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแจกโค้ดทั้งคลิปเลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่านะครับทุกคน
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving.
These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in a happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats Keep me on replay, on replay.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าพี่ก็มานะครับเนาะก็คือแบบว่าแจกโค้ดให้แจกของฟรีๆให้แจกผลถาวรให้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับน้องก็คือถ้าแบบว่าอยากสนับสนุนแบบจริงจังเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเนาะทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับเตือนเป็นครั้งสุดท้ายละกันนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่พี่จะแจกนะครับเนาะและอยากให้ทุกคนตั้งใจจริงๆนะครับอยากแจกให้คนตั้งใจจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะและพี่จะรออ่านคอมเมนต์ทุกคนละกันนะครับเนาะว่าทุกคนจะคอมเมนต์ออกมาประมาณไหนอะไรยังไงนี่นะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย